ตอนนี้กำลังจะไปหน้าเขื่อนไม่รู้ปิดหรือยังนะ <laughs> ต้องรอ ว่าปิด6 โมง
17:17
ใช่ตอนนี้เป็น 5 นาฬิกา 7
วันที่5เลย
ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่า
ขอบคุณนะ ขอบคุณมาก
ไปครับ มาถึงแล้ว โอ้บรรยากาศดี บอกเลย อยากแบบ ใช่ ส่วนมากเขาจะมาออกกำลังกายกัน
ส่วนอุบล
เอ้า ขึ้นบนรัฐไง
มันคือ
ก็รอถ่ายรูปนี่ เดี๋ยวป้ายอยู่ข้างบน ใช่
ใช่
ป้ายอยู่ข้างบน นี่ไงป้าย ถ่ายหน่อย นี้เราก็มาถึงแล้วครับ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศยามเย็นแบบ ส่วนมากคนมา น่าจะมาเดินออกกำลังกายกัน น้ำมันแห้งนะครับ แห้งมากเลย รอดูคลิป ในที่สุดเราก็มาถึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีปลาด้วย นี่ไง
โอ้โห
ไกลมาก
แล้วมันจะน่าสองทุ่ม
บอกเลย ใช่หรือเปล่าสองคน
น้องมอนอยู่น้องก็เป็นแสง
วิวดีสุดๆอากาศไม่ร้อน
ก็คนมันเยอะจริง
ใช่ ดีนะที่มาตอนเย็น ที่มาตอนเย็นอะ ให้เข้าเขาบอก 6 โมงเย็น
ถึง 6 โมงเย็น เขาว่าแต่คนเขาเข้ามาวิ่งกันเวลาเลย ฟิวมันแบบ
ชิวได้อยู่นะ คือแบบสะพานที่ รู้สึกไหม สะพานมันเขย่าอะ ไม่สะพานนี่ไหมสะพานที่เดิน
ทีมสัมมนา
โห
ว่าเขาพาไปไทยกับป่าเลย
สวยมาก
ก็จริง น้ำมันลุกเข้าไปนี่ อุ้ยแต่ข้างในก็คือเลิศนะ
โอ้โห คือแบบเขียวมากเลยข้างใน
ที่ของเจ้าหน้าที่บ้านพักอย่างเดียว
เออ
ที่อยู่กับธรรมชาติ
ดีบอกเลยดีมากอากาศดีไม่ร้อน
อืมไม่ร้อนไม่ร้อน
เนี่ย อุ้ย เพิ่งกินข้าวมา ลั่นเลยอะ
ความลั่น
สะพานลั่นเลย โอ้โห รถก็ขึ้นมาถึงนี่เลย
ไม่ใส่อะไรเลย
เดี๋ยวดิ
ฟ้าตั้งข้างกว่า
ไหนละคน เฮ้ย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 ดีมากเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อน คือแบบ สวยมาก ลงไปไหมลงมาเลย ที่ไปถ่ายรูปได้ เนี่ยถ่าย ตรงนี้ได้อยู่วิวดี นี่ไงพระที่อยู่นี่
ไม่ได้เห็นเลย
ตกไหมเนี่ย สูงมาก อันนี้คือ ริมเขื่อน
อืม
อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ทางลงน้ำใช่ไหมที่ปล่อยน้ำลงอะ นี่เนี่ย
เพื่อนแน่นอน
อันนี้คือสันเขื่อน นี่ถ้าจะเป็นทาง ลงที่เขาปล่อยน้ำ ถ้าเดาไม่ผิดนะ
ประตู1 2 3 4
มีประตู1ประตู2ประตูปล่อยน้ำ ใหญ่มาก วิว คือวิวดีมาก ไปกันต่อ ดีอะ เอาใหม่หันมา ไป
ไม่ติดตรงวันไหน
ดูด้วยนะ หัวระวังหัว คือวิวดีมาก
แม่นานมา
อันนั้นคืออะไรอ่ะ เนี่ย เขาเลี้ยงปลาเหรอ เฮ้ย
เขาดักป่ามา
อันนี้คือเรือโฟลลี่หรือเปล่า ใช่ไหม มีเรือด้วยเรือ น่าจะมาจากทะเลใต้
ไปข้างบนไหม
ไปข้างบนไหมข้างบน ไปข้างบน
เออ
วิวสวยอยู่
เสียง
คือวิวสวยมาก
มองเห็น
เอา นี่ก็ร้านอาหาร
ไม่เหมือนกันละ
ใช่ สูงมาก สูง ไปยืนมุมนี้จะถ่ายให้
ไม่เด็กพูดเลย
อ่ะหันมา ดู
เรื่องเดียว เดียว
จับฟิวครับ
เนี่ย งานกินเข้าไปสิกับเมียแล้ว
แต่แบบ เป็นวิวดีมาก บอกเลย สวย แล้วก็จะเป็นแบบ
สวยนะเนี่ย
feel แบบ คือแบบ feel นี่นะ
แล้วนั่นแหละ
สวยสวย มาไม่เสียเที่ยว
สุดเนาะ
สวยมาก เหมาะกับบรรยากาศมันเดินเล่นช่วงเย็น
ตรงนั้นมันเป็น เอาไปวัดระดับน้ำ
โอ้ย มันลงไม่ได้นั่นแหละมันมีคนเห็นไหม
ฮะ
โขดหินเดินตามเนี่ยเดิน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 ไปข้างล่างเห็นไหม
เขาไม่ให้ลง
ไอ้นี่ไงนี่นี่นี่แล้วเขาลงไป
สงสารเขาไม่ให้ลง
เอาเหรอ ไม่แน่ใจมันคือกระชังอะไรเลี้ยงปลาแน่เลย
เหรอ
คิดว่านะ
น่าจะใช่
น่าจะเป็นกระชังเลี้ยงปลา
อุ้ยมีเกาะตรงนั้นเนี่ย มีต้นไม้
โอ้มีเกาะกลาง เกาะกลางน้ำ
เกาะลอยน้ำ
เกาะลอยน้ำ
ไม่มีคนเดินอยู่ข้างล่าง
ก็ใช่ไง
เขาไม่ให้อาหารปลา
น่าจะเป็น
เจ้าหน้าที่ร้อง
กรมประมง
เจ้าหน้าที่ร้อง
เจ้าหน้าที่น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ ไม่ใช่แล้วแหละมีเบ็ดด้วย <laughs> มีเบ็ดด้วยน่าจะไม่ใช่แล้วแหละ
ไม่ใช่
ช็อต feel มาก โอ้มันตกปลาได้อยู่ข้างล่าง
ไม่ได้หรือเปล่า
ได้ไหนจะถือเบ็ดถือเหยื่อมาเต็มเลย
ไม่ใช่ได้ทุกคนจะเป็นภายนอกค่ะ
ได้เวลาเดินทาง กลับขอนแก่น <laughs> แสงเดี๋ยวแสงจะหมดก่อน
ชอบคลิปนี้กันนะ
ชอบไหนนะ โอ้โห ไม่ไหวแล้ว
ก็ได้
กลับดีกว่าร้อน ดีกว่า ทำไมมันมืด
อืม
แสงจะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้
กูก็ไปเอามาเลย
โอ้อุ้ย น่ากลัวจังวะตรงนี้
งง
นี่เป็นเคนนะ
เรื่องหายไปเลยนะ
โอเค อารมณ์เหมือนเดิน บนทางรถไฟแต่ไม่ใช่ทางรถไฟนะ มันเป็นเคน เคนน่าจะเอาไว้
มันยกฝาท่อเนี่ย
ซ่อมบำรุง น่าจะมีมอเตอร์อยู่ข้างล่างนะอันนี้เป็นโรงปั่นไฟไง ใช่
เลย
นี่ไง
โอ้ย
ก็ไม่จะไปรู้
ใช่จริง มันไม่รู้เนี่ยเอาไว้ทำอะไร
ใช่เคนยกมอเตอร์ซ่อมบำรุง
เหรอ แล้วก็เขามีอะไรเก๋ๆเนี่ย
ใช่ไม่น่าจะมีไม่กี่สีนะ
จริง เป็นอย่างนั้นเอง
โอ้อากาศดีมากบอกเลย
ไม่อยากให้มาออกกำลังกาย อืม
ใช่
ไม่ยังไง
เป็นกิโลเลยนะเนี่ย ทำเล่นไป
โอ้ยแต่หอมตายเลย
แต่รู้สึกว่าบรรยากาศดีนะ อุทยาน อะไรนะที่นี่ เขื่อนอุบลรัตน์
ใช่
นี่ก็มา ที่หน้าเราไปไหนกันต่อ
น้องหวายค่ะ
ไปหนองหวาย
ไม่ชื่อเรา
คืออะไรนะเขื่อนหนองหวาย
ไม่จะคืน
มีแต่เขื่อน
มันอยู่ตรงนั้น
ฤดูนี้ก็ต้องเที่ยวเขื่อนแหละ <laughs> ไปดูฝาย <laughs> เล่นน้ำคลายร้อน ดีกว่า นี่เราก็กลับขอนแก่น เริ่มหิวแล้ว
เล่นอะไรอ่ะ
เพิ่งกินมาเมื่อกี้
เดี๋ยวเราไป
ใช่ ว่าลมเย็นมากเลย
ไม่ได้เดี๋ยว เดินไปบอกเลย
โอ้เต็มเลยเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ ไม่น่าไปนั่งเลยวะ
ถึงนั้นไม่เป็นอะไร
เออคนอื่นไม่นั่งก็นั่งเฉยเลยนะ ไอเราไปโดนลุมเลยอะ นี่ครับ ไปเจอกันที่ขอนแก่น